สวัสดีครับพี่น้องครับ ไอ้นี่ มื้อนี้มาชมหมูหลุมเนาะครับเนาะ ซึ่งที่เป็นหมูที่เฮาเอามาให้ลูกค้าตั้งแต่น่าจะ 3 เดือนก่อนนะครับเนาะ อันนี้จะเป็นสองสายนะครับ สองสาย โอ้ย บ่แม่นครับ ไอ้ตัวนี้เป็นพันธุ์แท้ ซึ่งเป็นพันธุ์แท้เป็นแลนเรซตัวผู้นะครับ ซึ่งตอนแล้ว แต่ว่าตัวนี้เป็นหมูสามสายเนาะครับเนาะ หมูหลุม กะเบิ่งแล้วกัน มันกะโตปกติอยู่เลยครับ โตปกติอยู่ ภาพรวมนะครับ โตปกติมีอยู่ห้าตัวเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ว่าอยากขาย ผมก็เลยเข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะ เอา เดี๋ยวจะหาคิวให้เพิ่นเนาะครับ ห้าตัว ตัวนี้ไปเบิ่งแม่พันธุ์ครับ แม่พันธุ์ซึ่งผมเอามาลงให้เพิ่นนำ ซึ่งจะ เพิ่นว่ามันยังบ่เป็นสัดนะครับ แต่ว่าอยู่กับผมเป็นสัดแล้วรอบหนึ่งเนาะครับ นี่ ตัวนี้เป็นแลนลอยนะครับ คือหุ่นก็บ่ผอมบ่อ้วน กำลังดีเนาะครับ เป็นหยังเนาะ คือยังไม่เป็นสัดเลยครับ เอา กลับมา กลับมา เดี๋ยวจะได้หาคิวแล้วก็หาหมู่ไปนำกันเนาะครับ ไอ